นี่คือเด็กชายหน่ำเลี๊ยบ เมื่อ 42 ปีที่แล้วนะครับ จากหนังที่แสดงไว้ปี 2526 เรื่องลำพูนดำ แม้ว่าจะออกแค่ฉากเดียวนะครับ แต่ว่าชื่อของเด็กชายหน่ำเลี๊ยบนั้นเป็นที่จดจำ แสดงหนังอยู่หลายเรื่องนะครับ แล้วก็มาแสดงทางทีวี ผมไม่ได้เห็นหน้าเด็กชายหน่ำเลี๊ยบนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ ไม่มีหนังให้ดู เพิ่งจะมีโอกาสเห็นหน้าเด็กชายหน่ำเลี๊ยบอีกครั้งหนึ่งก็เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานี่แหละครับ ในงานคุณไพโรจน์สังวรบุตรนี่ครับ
คนนี้เป็นคนปั้น
พี่สรนันท์หล่อเอกวัฒน์นะครับ แซวนะครับเมื่อสักครู่แซวเด็กชายหน่ำเลี๊ยบนี่ก็นั่งใกล้คุณกรุงศรีวิไลครับ นี่ครับคือภาพของเด็กชายหน่ำเลี๊ยบในปัจจุบันนะครับ ดาราเด็กที่ ในอดีตนั้นโด่งดังมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะมีโอกาสเห็นหน้า ในวัยที่เป็นผู้ใหญ่ก็วันนี้แหละครับ
คนนี้เป็นคนปั้น
จริงเหรอ